EP เจ็ด เสาบ้านต้านแผ่นดินไหว
หลังจากที่เราเทพื้นเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการตั้งเสาบ้าน ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสาบ้านเราเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็สามารถทนทานเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ มีอยู่ เจ็ด ข้อที่จะต้องคอยดู
ข้อ หนึ่ง ห้ามทาบเหล็กในจุดที่เสาต่อกับคาน กรณีที่เกิดแผ่นดินไหวจุดนี้จะรับแรงเฉือนเยอะ จึงไม่ควรให้มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้น ข้อ สอง เสาต้องได้ดิ่ง ต้องเช็คตั้งแต่ตอนที่เข้าแบบ และที่สำคัญนะครับ ต้องเช็คหลังจากที่เทคอนกรีตเสร็จแล้วด้วย เพราะบางทีเนี่ยขณะที่ช่างเขาปีนขึ้นไปเท บางทีอาจจะเผลอกระแทกแบบทำให้เสียดิ่ง เช็คบ่อยๆว่ามันยังดิ่งอยู่หรือเปล่าทั้งแกน x แล้วก็แกน y นะครับข้อ สาม ไม่ตั้งเสาบนพื้นสำเร็จ อันนี้เคยพูดไปแล้วใน อี พี ก่อน ข้อ สี่ ช่างบางคนเนี่ยตอนเทเสากลัวว่าน้ำปูนจะไหลออกที่ตีนเสา เลยเอาพวกถุงปูนเนี่ยมาอุดไว้ อันเนี้ยไม่ควรทำเพราะว่าบางทีเศษถุงปูนเนี่ยทำให้เกิดโพรงที่ฐาน ซึ่งอันเนี้ยอันตราย ข้อ ห้า เรื่องอายุคอนกรีต สอง ชั่วโมง จี้วายวางลูกปูน เคยอธิบายไปแล้วใน อี พี ก่อนๆ ข้อ หก หลังจากที่เราแกะแบบออกมาแล้ว ถ้าพบว่ามันเป็นโพรงนิดหน่อยไม่เห็นเนื้อเหล็กก็สามารถซ่อมแซมได้โดยการใช้ปูนเกลาหรือว่าปูนสำหรับโครงสร้างนะครับอัดเข้าไปให้มันเต็มรู แต่ในกรณีที่มันเป็นโพรงใหญ่เห็นเข้าไปถึงเนื้อเหล็กหรือเสาล้มดิ่งก็ควรจะทุบเสาต้นนั้นแล้วก็ทำการหล่อใหม่ไม่ควรให้ช่างซ่อมแซมและข้อ เจ็ด หลังจากเทคอนกรีตต้องรออย่างน้อยนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงถึงจะแกะแบบแกะออกมาแล้วก็เอาผ้าพลาสติกห่อเสารักษาความชื้นไว้อีก ยี่สิบแปด วัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการขึ้นโครงหลังคาแล้วก็การก่อผนัง ซึ่งผมก็จะทำคลิปแยกไปแบบนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังวางแผนจะสร้างบ้านครับ